สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงข้อมูลตัวละครของจวีจื่อนะครับ ซึ่งชื่อของจีจื่อเนี่ย ถ้าในภาษาจีนจะแปลว่าส้ม แบบส้มตรงตัวเลยนะฮะ อายุ 32 ปี เปิดตัวครั้งแรกตอนอายุ 20 ปี สังกัดจักรวรรดิสุริยันจันทรา ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นจักรวรรดิเทียนโตนะครับ ตำแหน่งราชินีแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทรา ผู้สำเร็จราชการแทนแห่งจักรวรรดิเทียนโต ฉายาเทพสงคราม และจักรพรรดินีสงคราม ระดับพลังวิญญาณระดับ 61 ในช่วงอายุ 22 ปี เผ่าพันธุ์มนุษย์ วิญญาณยุทธส้ม เป็นวิญญาณยุทธสายอาหารนะครับ วงแหวนวิญญาณ 2 เหลือง 3 ม่วง 1 ดำ เดี๋ยวต่อไปเรามารอดูนะครับว่าทางทีมงานอนิเมะจะอิงตามนิยายไหมเนาะ จีจือหญิงสาวผมสีดำ แต่ในอนิเมะจะเป็นผมส้มนะครับ อายุหากดูเพียงผิวเผินก็เหมือนอายุประมาณ 17 หรือ 18 ปี และมีดวงตาคู่โตคู่หนึ่งที่ดูง่วงงุน เธอมีผิวขาวราวหิมะ มีสีชมพูอ่อนๆละมุน มองไม่เห็นรูขุมขนเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โห อธิบายไว้ซะเวอร์นิดนึงนะฮะ บางทีเธออาจไม่ได้สวยเท่าเจียงนานๆ แต่นิสัยขี้เกียจที่ดูค่อนข้างเป็นธรรมชาติของเธอ นั้นง่ายต่อการดึงดูดความสนใจ ในอดีตครอบครัวของเธอได้รับผลกระทบจากสงคราม พ่อของเธอเสียชีวิตภายในสงคราม ซึ่งขณะนั้นผู้นำทัพของฝ่ายศัตรูก็คือพยัคฆ์ขาวใต้เฮ่า หลังจากนั้นแม่ของเธอก็ได้ป่วย ไม่นานก็เสียชีวิตลง เธอได้รับการช่วยเหลือจากสุยเทียนหลัน ซึ่งภายหลังสุยเทียนหลันได้รับบาดเจ็บและกลายเป็นคนพิการไม่สามารถเดินได้ เธอจึงเป็นคนที่คอยดูแลและอยู่เคียงข้างเขา เพื่อเป้าหมายเดียว คือการแก้แค้นให้กับครอบครัวของเธอ เธอศึกษาในแผนกวิศวกรวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทราและในขณะนั้นฮั่วอีเฮาได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ทั้งคู่ศึกษาและทำภารกิจร่วมกัน 3 ปี ภายใต้อาจารย์คนเดียวกันนั่นก็คือเซียนจือเหวิน จากระยะเวลาที่ใช้ร่วมกับฮั่วอีเฮาเธอและฮั่วอีเฮาก็มีความรู้สึกดีๆต่อกัน ตอนนั้นฮั่วอีเฮาไม่รู้นะครับว่าหวังตงเป็นผู้หญิงเนาะ แต่เธอก็ไม่สามารถสานต่อความสัมพันธ์ของเธอกับฮั่วอีเฮาในขณะนั้นได้ ตอนนั้นรู้สึกว่าฮั่วอีเฮากำลังเริ่มชอบจีจืออยู่นะครับ เพราะเธอยังต้องแก้แค้น ไม่นานเธอก็จากไป โดยไม่ได้บอกกล่าว และเริ่มเข้าสู่สนามรบ ไม่นานหลังจากนั้น เธอได้แต่งงานกับสีเทียนหลัน และแล้วในช่วงหลังการจัดประลองแข่งขันวิญญาณจารย์ครั้งที่ 2 จักรวรรดิสุริยันจันทราได้เริ่มเปิดศึกทำสงครามจักรวรรดิดั้งเดิมทั้ง 3 เธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหญ่ นำทัพบุกยึดจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์สำเร็จเป็นจักรวรรดิแรกด้วยฐานะกลยุทธ์และความสามารถในการบัญชาการทำให้เธอประสบความสำเร็จในทุกศึกได้รับฉายาว่าเทพสงคราม หลังจากจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราสิ้นพระชนม์สุยเทียนหลันได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิคนต่อไป เธอจึงได้เป็นราชินีแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราด้วยความมั่นคงของบัลลังก์สุยเทียนหลันจึงต้องการให้เธอกำเนิดทายาทของราชวงศ์แต่ด้วยที่ว่าสุยเทียนหลันพิการแล้ว ยังหมดสิ้นความเป็นชายไปตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บ ไม่สามารถมีบุตรและไม่สามารถให้คนอื่นรู้ได้ เขาจึงต้องการให้เธอผสมเทียมกับลูกพี่ลูกน้องของเขา ซึ่งมีเชื้อสายราชวงศ์ตอนนั้นเธอได้คาดเดาเรื่องนี้เอาไว้อยู่แล้ว จึงได้ขโมยน้ำเชื้อมาจากฮั่วอีเฮาก่อนหน้านั้น แน่ผู้ชมผมรู้ความคิดพวกคุณนะพวกคุณอาจจะคิดว่าจีจือมันน่าจะขโมยด้วยวิธีชักก็ได้อะไรประมาณนี้แต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ จีจือใช้เครื่องมือวิญญาณในการขโมยน้ำเชื้อของฮั่วอีเฮาเนาะโอเคไปต่อฮะเพราะเธอไม่ต้องการให้กำเนิดลูกของคนอื่นจึงเป็นที่มาของการให้กำเนิดสีอินฮานจากนั้นเหตุการณ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์ของเธอกับสีเทียนหลันจากผู้มีพระคุณเหลือเพียงแค่มีผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้นภายหลังฮั่วอีเฮาต้องการลอบสังหารสีเทียนหลันและเธอเองก็ต้องการลอบสังหารสีเทียนหลันเพื่อความปลอดภัยของเธอและลูกเมื่อถึงวันที่วิญญาณยุทธถูกปลุกขึ้นสายเลือดของลูกเธอจะต้องถูกเปิดเผยความร่วมมือภายใต้เงื่อนไขยุติสงคราม10 ปีเธอตกลงและได้ร่วมมือกับฮั่วอีเฮาในการทำภารกิจลอบสังหารจากภารกิจลอบสังหารเมื่อเธอได้เห็นฝีมือที่พัฒนาขึ้นของฮั่วอีเฮาเธอก็เกิดความกลัวในใจแล้วเธอจะวางใจได้อย่างไรจนเมื่อฮั่วอีเฮาหายตัวไป3 ปีไม่มีข่าวคราวใดๆเธอคิดว่าถ้าเธอรอจนถึง10 ปีเขาอาจจะแข็งแกร่งจนเธอไม่สามารถแก้แค้นได้สำเร็จเธอจึงผิดคำสัญญาที่ให้ไว้และเริ่มเปิดฉากทำสงครามใหม่ไม่นานนักจักรวรรดิโต้หลิงก็ถูกกวาดล้างจนล่มสลายและได้เคลื่อนกำลังพลทั้งหมดบุกยึดจักรวรรดิซิงหลัวเป็นที่สุดท้ายในสงครามครั้งสุดท้ายนี้เป้าหมายการรวบรวมทวีปและสังหารไต้เฮาเป้าหมายของเธอก็กำลังจะสำเร็จแต่ฮั่วอีเฮาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเพื่อยุติสงครามและความจริงเรื่องเขาเป็นลูกของพยัคฆ์ขาวไต้เฮาและเรื่องของลูกชายของเธอที่มีเชื้อสายของฮั่วอีเฮาก็ได้ถูกเปิดเผยทำให้เธอไม่อาจแก้แค้นได้อีกและการเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ทำให้เทพสมุทรถังซานมีโทสะเพราะเขาได้เตือนเธอให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับมิฉะนั้นเขาจะฆ่าลูกชายของเธอเทพสมุทรถังซานได้ปรากฏตัวขึ้นและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินจักรวรรดิซิงหลัวที่เธอเกือบยึดได้สำเร็จจำเป็นต้องถูกส่งคืนจักรวรรดิอื่นๆที่ยึดได้ก่อนหน้านี้ได้รวมเข้ากับจักรวรรดิสุริยันจันทราเป็นหนึ่งเดียวแล้วไม่สามารถส่งคืนได้แต่ชื่อของจักรวรรดิสุริยันจันทราต้องเปลี่ยนชื่อเป็นจักรวรรดิเทียนโตนั่นคือคำพูดสุดท้ายที่ถังซานทิ้งเอาไว้ทำให้ทวีปโต้หลัวแห่งนี้เหลือเพียงจักรวรรดิซิงหลัวและจักรวรรดิเทียนโตเหมือนดังเช่นเมื่อหมื่นปีก่อนเรียกได้ว่าวีรกรรมของน้องส้มนี่ก็คือมีมากมายมหาศาลเสเหลือเกินนะฮะถึงแม้ว่านางจะมีระดับพลังวิญญาณที่ไม่สูงมากนักเนาะแต่ด้วยลูกล่อลูกชนต่างๆก็ทำให้การทำสงครามหรืออะไรต่างๆเนี่ยสำเร็จได้อย่างราบรื่นนะฮะหรือแม้กระทั่งคนเก่งๆในระดับต้นๆของทวีปเนี่ยก็ยังพ่ายแพ้ให้กับเหลี่ยมของจีจือเนาะหรือแม้กระทั่งฮั่วอีเห้าของเราเนี่ยก็ยังพลาดท่าได้อะคิดดูแล้วกันนะฮะว่าจีจือนี่ร้ายขนาดไหนเนาะหลายๆคนบอกว่าพระเอกในภาค3ถังอูหลินน่าสงสารที่สุดผมไม่เถียงเลยครับว่าในตำนานจอมยุทธพูดถังซานภาค3เนี่ยค่อนข้างดราม่าเนาะแต่ว่าถ้าถามเรื่องว่าพระเอกภาค1ถึงภาค5เนี่ยใครโดนรังแกมากที่สุดผมก็ต้องขอตอบเช่นเคยนะครับว่าก็คือฮั่วอีเห้าของเรานั่นเองถึงแม้ว่าภาค2จะไม่ค่อยได้ดราม่าเท่าภาค3เนาะแต่ฮั่วอีเห้ามันก็โดนทั้งถังซานแล้วก็จีจือรังแกนะฮะต่อไปจะเป็นทักษะวิญญาณของจีจือนะฮะจะปรากฏแค่ทักษะเดียวนั่นก็คือทักษะวิญญาณที่5ระดับพันปีส้มเปลือกม่วงสามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณได้ 30% ด้วยความเร็วในระยะเวลาหนึ่ง ต่อไปจะเป็นไทม์ไลน์การเติบโตของจีจือนะครับ อายุ 19-20 ปี เปิดตัวครั้งแรก ระดับพลังวิญญาณระดับ 51 เป็นลูกศิษย์แผนกวิศวกรสุริยันจันทราพบกับฮั่วอีเฮาครั้งแรก อายุ 22 ปี เข้าร่วมกองทัพปราบกบฏ อายุ 22 ปี เข้าร่วมกองทัพปราบกบฏแกลนไดยุคหุ้ยหวง ระดับพลังวิญญาณระดับ 61 วิศวกรวิญญาณระดับ 6 แต่งงานกับสีเทียนหลัน ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังวิศวกรวิญญาณหงเพลิง อายุ 23 ได้รับแต่งตั้งเป็นแม่ทัพใหญ่บุกยึดจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ อายุ 24 ขโมยน้ำเชื้อของฮั่วอีเฮาด้วยเครื่องมือวิญญาณ ขณะที่พบเจอกันแดนเหนือ ผสมเทียมเริ่มตั้งครรภ์เพื่อให้กำเนิดทายาทอายุ 25 ให้กำเนิดลูกชาย นามว่าซุยอินฮาน อายุ 28 ปี ล้อมเมืองสื่อไหลเคอร์และถอยทัพกลับในขณะที่แพ้การประลอง 1-10 อายุ 29 ปี ร่วมทำภารกิจสังหารพรหมยุทธ์สูงสุด ให้ความร่วมมือฮั่วอีเฮาในการทำภารกิจสังหารซุยเทียนหลัน อายุ 32 ปี เปิดศึกครั้งสุดท้าย บุกยึดจักรวรรดิโต้หลิงได้สำเร็จ และบุกโจมตีจักรวรรดิซิงหลัวเป็นจักรวรรดิสุดท้าย เปลี่ยนชื่อจากจักรวรรดิสุริยันจันทรากลายเป็นจักรวรรดิเทียนโต รับตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทน ในขณะที่จักรพรรดิอายุเพียง 7 ปี ข้อมูลของน้องส้มหรือจีจือก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงต่อไป ช่วงตอบคอมเมนต์ โดยคอมเมนต์ที่จะนำมาตอบในคลิปนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์จากคลิปของหูเลียน่านะครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ ยุคทองจริง แต่เกิดผิดยุคไปหน่อย มาพร้อมกับยุคถังซาน เลยไม่ได้เฉิดฉาย 5 5 5 5 5 5 อันนี้ก็จริงฮะ ถ้าไม่มีถังซานเนี่ย คนพวกนี้ก็คงแบบเป็นยุคทองจริงๆอะฮะ คอมเมนต์ต่อไป พี่ทำตัวนี้หน่อย จางเล่อเซียน คือตอนนี้จางเล่อเซียนเนี่ยยังไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นในอนิเมะนะฮะ แล้วก็ยังไม่มีรูปภาพประกอบเนาะ แต่ถามว่าในมังงะมันมีไหม มันก็มีรูปภาพประกอบแหละ แต่ว่าคือผมอยากทำไปพร้อมๆกับอนิเมะฮะ ก็เลยแบบว่ายังไม่อยากทำตัวละครที่ยังไม่ปรากฏตัวเนาะ คอมเมนต์ถัดไปทำของหลิวเอ้อหลงหน่อยครับ ตอนนี้กำลังแปลของอาจารย์ใหญ่อี้เซียวกังอยู่ครับ ข้อมูลสามเหลี่ยมเหล็กทองคำเนี่ย เดี๋ยวต้องรอหลังจากคลิปนี้ไปนะฮะ น่าจะทำอยู่เนาะ คอมเมนต์ถัดไป พี่ทำไมในอนิเมะไม่โชว์ทำตอน7ประหลาดเป็นเทพยังไง คือไม่ใช่แค่ในอนิเมะนะฮะที่ไม่ได้โชว์ว่า7ประหลาดมันเป็นเทพอะไรยังไงเนาะ คือในนิยายก็ไม่ได้มีอธิบายไว้นะฮะ เราจะมารู้อีกทีว่าคนพวกนี้เป็นเทพก็ตอนเมื่อนิยายภาค 2.5 นะฮะว่าพวกนี้เป็นเทพเนาะ แต่ในอนิเมะภาคแรกนี่ไม่มีเลยนะฮะ คอมเมนต์ถัดไปคิดไงครับอนิเมะภาค 2 เนื้อเรื่องมันเร็วแปลกๆ อันนี้ผมว่าจริงฮะ หลายๆคนก็บ่นอยู่นะฮะว่าทำไมอนิเมะมันช้าจัง เราจะดูถึงภาค 5 ไหมอะไรเงี้ย โอ้โห ผมว่าอนิเมะเนี่ยคือในภาค 2 เนี่ยเดินเนื้อเรื่องเร็วกว่าภาค 1 มากๆเลยฮะ นิยายภาค 2 เนี่ยมีจำนวนตอนเยอะกว่าภาค 1 ถึง 1 เท่านะฮะ มี 600 ตอนใหญ่เลยทีเดียวเนาะ ซึ่งผมคาดว่าอนิเมะน่าจะทำประมาณสัก 300 ตอนใหญ่ครับทุกคน น่าจะไม่ได้ผิดไปจากที่ผมคาดเดามากนักเนาะ เพราะฉะนั้นหลายๆ คนก็ยังอยู่ทันภาคต่อๆไปอยู่นะฮะ เดี๋ยวพึ่งท้อนะฮะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของจีจื่อและช่วงตอบคอมเมนต์ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ